ซึ่งตอนนี้ทางการข่าวที่พม่ากำลังจับตาดูการเคลื่อนไหวของกองทัพ สำคัญอีกกองทัพหนึ่งก็คือ SSA ฉาน สเตท อาร์มี่ นี่อนุมัติไปนี่ 105,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแบ่งมา เงิน3ล้านล้านเนี่ยแบ่งมาสำหรับต่อต้านจีนในภูมิภาคเอเชียนี่ประมาณ 500,000 กว่าล้านบาท 513,000 กว่าล้านบาทนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทย นี่ต้องย้ำให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ทราบ ดังนั้นการที่ มีสงครามในรัฐฉาน จึงเป็นสงครามที่มีนัยยะสำคัญ สงครามในรัฐฉานเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือน ตุลาคม เมื่อผมพูดออกไปสื่อเขาก็เล่นกันเพราะว่าเราก็ได้รับทราบข่าวนะครับก็มีคนส่งข่าวให้พอพูดไปก็กลายเป็นความจริง กองกำลัง ของกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา กองกำลัง ปลดปล่อยแห่งชาติตะอางกองทัพอารักันอาสาสมัคร PDF และกองทัพเอกราชคชิน 4-5 กองทัพหลักนี้ได้เข้าร่วมต่อสู้กับทหารของมินอ่องหล่ายก็คือตัดมาดอ กำลังคนในการเข้ายึดพื้นที่ตลอดแนวชายแดนของจีนซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่ มีกำลังพลจำนวนมหาศาลไม่น้อยกว่า15กองพันรบ นั่นมากกว่า 15,000 นายนะครับ 15,000 นายกำลังรบ ได้เข้ายึดทำลายยึดเมืองล่าเสี้ยวยึดเมืองชินชเวฮอยึดเมืองมูเซยึดเมืองกอลายึดเมืองโอปัง ตอนนี้ควบคุมพื้นที่ตลอดแนวชายแดนของจีนได้เกือบเบ็ดเสร็จแล้ว รัฐบาลทหารเมียนมาก็ทำได้เพียงแค่ส่งเฮลิคอปเตอร์ ส่งเครื่องบินมิก ไปทิ้งระเบิดก็ทิ้งใส่ป่า มันไม่รู้ว่า ทิ้งถูกกองกำลังนี้หรือเปล่าแต่ ทหารในพื้นที่ ได้ยอมรับ ต่อรัฐบาลแล้วว่า ยอมรับต่อสภา SAC ว่า เสียการควบคุมพื้นที่ ตลอดแนวชายแดน ฉาน กับ จีน ซึ่งเหลือพื้นที่เชื่อมโยงเฉพาะเขตปกครองพิเศษของว้า ซึ่งว้านี่เขาก็มีกองทัพต่างหากและว้าก็ทำธุรกิจการพนันและยาเสพติด ว้าก็ดำเนินการมาตรการปิด แนวชายแดนระหว่างฉานกับว้า สแกน เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ กับว้าที่กำลังดูแลเรื่องผลประโยชน์ของเขาอยู่ พวกนี้ไม่ได้สนเรื่อง ชาติบ้านเมืองไม่ได้สนเรื่องเอกราชนะครับสนเรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ แต่กองทัพพันธมิตรประชาชนกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยกองทัพปลดปล่อย ตะอางกองทัพอารักันอาสาสมัคร PDF และกองทัพเอกราชคชินนี่เขาต้องการที่จะดึง การสนับสนุนทั้งหมด ของรัฐบาล NUG และกระทรวงกลาโหมของ NUG เนี่ย ให้มาสนับสนุนและสามารถที่จะพลิก เคลียร์พื้นที่ เคลียร์ทหารของมินออนไลน์ออกจากรัฐฉาน ซึ่งตอนนี้ทางการข่าวที่พม่ากำลังจับตาดูการเคลื่อนไหวของกองทัพ สำคัญอีกกองทัพหนึ่งก็คือ SSA ฉาน สเตท อาร์มี่ ซึ่งมีท่านเจ้ายอดศึกเป็นแม่ทัพใหญ่ว่าหลังจากที่ จัดมาดอของมินออนไลน์นี่มาเจรจาสงบศึกกัน เมื่อกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางกองทัพอารักันกองทัพเอกราชคชิน PDF ร่วมกับกองทัพพันธมิตร ประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา สามารถที่จะลุกคืบและก็ทำลาย ฐานที่มั่นทางทหารตลอดแนวชายแดนของ พม่ากับจีน ได้เกือบเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวทางตอนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่อิทธิพลของ SSA ซึ่งมีกองบัญชาการอยู่ที่ดอยไตแลงเนี่ย จะยังรักษาข้อตกลงหยุดยิงกับมินออนไลน์ไหม ถ้าเจ้ายอดศึก ยกเลิกข้อตกลงหยุดยิงกับมินออนไลน์นั่นหมายความว่า ทหารของมินออนไลน์ที่อยู่ในบริเวณรัฐฉานทั้งหมดจะถูกประกบ ทิศเหนือก็คือกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยร่วมกับกองทัพชาติพันธุ์ ทางใต้ของรัฐฉานก็คือ กองทัพ ฉาน สเตท อาร์มี่ SSA นี่ก็เป็นจุด ที่จะเป็น สถานการณ์พลิกผันสำคัญต่อการสู้รบซึ่งอยู่ติดชายแดนไทย สงครามใหญ่ครั้งนี้จะเกิดขึ้น ซึ่งรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง ความมั่นคงสาธารณะของจีนก็บินด่วนนะครับไปเจรจากับพลเอกอาวุโสมินออนไลน์ไปที่ เนปิดอร์เลยนี่ผลการเจรจายังไม่รู้ว่าจบยังไง รัฐมนตรี กระทรวงความมั่นคงสาธารณะคืออะไรครับคือท่อก๊าซ ท่อน้ำมันของจีน ทางรถไฟที่จีนกำลังจะสร้าง ถนนที่จีนกำลังจะสร้าง SAC หรือมินออนไลน์ จะให้หลักประกันอะไร กับสิ่งที่จีน ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของเขา ท่อก๊าซ ท่อน้ำมัน ทางรถไฟและก็ถนน นี่ผลการเจรจายังไม่ออกแต่ โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนก็ได้แถลง วิตกกังวลอย่างยิ่งเพราะ พื้นที่สู้รบกันยิงกันสนั่นหวั่นไหวตอนนี้เนี่ย มันอยู่ใกล้จีนมากเมืองที่ถูกโจมตียึดครองไปโดยกองกำลังที่ต่อต้าน รัฐบาลมินออนไลน์เนี่ย ห่างจากชายแดนจีนเพียงแค่5 กิโลเมตร นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและจะดำเนินต่อไป ผมเคยให้ข้อคิดในรายการจัดไลฟ์สดของผมว่า รัฐบาลสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปเขาต้องการสร้างสงครามขึ้น เพื่อที่จะดึงกำลัง ของชาติที่เขามองว่าเป็นศัตรู ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย จีนหรืออิหร่าน ให้ดึงกำลังของรัฐเหล่านี้นี่ไปใช้ในสงครามตัวแทนของเขาเช่นรัสเซียก็ต้องใช้สรรพกำลังใช้อาวุธ ใช้งบประมาณ ไปสู้ในสงครามที่ตนเองพลาดท่าเสียทีบุกเข้าไปในยูเครน ติดลมสงครามยูเครน อิหร่านก็จำเป็นจะต้องสนับสนุนฮามาส สนับสนุนฮิสบอลลาห์ สนับสนุนฮูตีและรัฐบาลเยเมนเพื่อเป็นสงครามตัวแทนให้ไปรบแทนอิหร่านในการต่อสู้กับอิสราเอล หันมาดูที่เอเชีย เสี่ยงเกินไป ที่จะให้เกาหลีใต้ปะทะกับเกาหลีเหนือ เสี่ยงเกินไปที่จะทำให้เกิดสงคราม บริเวณช่องแคบไต้หวันระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวัน เสี่ยงเกินไปที่จะให้เกิดสงครามบริเวณหมู่เกาะสแปตลีระหว่าง จีนกับฟิลิปปินส์ แต่ที่มันจุดได้ง่าย และมันก็จุดแล้วนี่ซึ่งสหรัฐอเมริกามองว่าถ้าพัฒนาสถานการณ์ตรงนี้ ให้กลายเป็นสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นมาได้ในระดับเดียวกับสงครามกลางเมืองของซีเรีย จะทำให้จีนต้องใช้สรรพกำลังจำนวนมากใช้งบประมาณจำนวนมากมาช่วยมินออนไลน์ จีนก็ไม่ได้พิศวาสมินออนไลน์หรอกครับแต่เขาต้องปกป้อง ผลประโยชน์ของจีนที่ลงทุนไว้กับพม่ามหาศาล แค่ตรงข้าม กับกาญจนบุรีโป่งน้ำร้อนเนี่ยพุน้ำร้อนเนี่ยมันก็ที่ดิน 200,000 กว่าเอเคอร์ 200,000 กว่าเฮกตาร์ จัดทำเป็นเมืองพิเศษขึ้นเป็นเมือง entertainment เนี่ย ที่เราขับรถขึ้นมอเตอร์เวย์จากบางใหญ่ไปที่กาญจนบุรีแล้วลงตรงนั้นแหละครับข้ามชายแดนไปนิดเดียว 200,000 เฮกตาร์ มหาศาล ทำเป็นเมือง คาสิโนซึ่งเขาจะย้ายคาสิโนทั้งหมดจากฝั่งปอยเป็ด มาอยู่ที่ตรงข้าม พุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีนี่ให้ท่านทราบไว้เลย เนื่องจากว่าลูกค้าที่เล่นคาสิโนทั้งหมดนั้นเนี่ย 80-90% เนี่ยเป็นคนไทย การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปที่จังหวัดสระแก้วนั้นเนี่ยมันใช้เวลานานมาก ออกจากกรุงเทพไป8 ริ้วเข้า8 ริ้วไปปาจีนจากปาจีนเข้าสระแก้ว กว่าจะไปอรัญประเทศ กว่าจะไปที่โรงเกลือกว่าจะข้ามไปที่ปอยเป็ดใช้เวลานาน แต่ ออกจากกรุงเทพไปมอเตอร์เวย์ไปถึง ด่าน แล้วข้ามเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมง บนมอเตอร์เวย์ก็ขับรถ45 นาทีนี่เขากำลังจะเปิดใช้บางใหญ่กาญจนบุรีนี่ ดังนั้นคาสิโนทั้งหมดที่อยู่ฝั่งปอยเป็ดเขาก็ต้องไปแล้วครับอพยพไปนี่ตรงเดียวนะครับ ถ้าสูงขึ้นไปอีก นี่ก็200,000เหมือนกันทุนจีนเหมือนกันลงทุนที่เมียวดี ทุนจีนลงทุนที่ตรงข้ามกาญจนบุรีทุนจีนก็ไปลงทุนที่เมียวดี นี่คือผลประโยชน์ ที่รัฐบาลจีนจะต้องปกป้องและรักษาไว้นี่ของเอกชนเฉยๆนะครับจีนขาวจีนเทาจีนดำทั้งหลายที่มานี่ แต่ผลประโยชน์สำคัญก็คือเรื่องท่อก๊าซท่อน้ำมันรถไฟถนน ระหว่างจีน กับเมียนมานี่นะซึ่งมันผ่านรัฐฉาน